หากคุณต้องการไลฟ์2กล้องแบบนี้ เพียงแค่คุณมีกล่องไลฟ์สตรีมตัวนี้ก็ไม่ต้องมีคอมอีกเลยครับ สวัสดีครับ ผมดิวจาก AIMAN Studio ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว YoloBox กล่องไลฟ์สตรีมที่เป็นได้ทั้ง Capture Card Switcher Monitor และ OBS ในตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนนะครับ YoloBox มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ เป็นมอนิเตอร์ที่ต่อกล้องก็ได้ และในส่วนของการเชื่อมต่อมีช่อง HDMI Input 2 ช่องสำหรับต่อกล้องเข้าไป มีช่อง HDMI Output สำหรับต่อสาย HDMI ออกเข้าจอหรือว่าเข้า Capture Card นะครับ มีช่อง USB Type A 3.0 สำหรับต่อกล้องที่เป็นเว็บแคมหรือว่า Capture Card และมีช่อง Audio In สำหรับต่อไมโครโฟน และ Audio Out สำหรับต่อฟังมอนิเตอร์ครับ และมีช่อง USB Type C สำหรับชาร์จ YoloBox และเจ้า YoloBox นะครับ สามารถต่อเน็ตเพื่อไลฟ์สตรีมได้ 3 ช่องทาง ก็จะมีแบบต่อ Wi-Fi ต่อแบบสายแลนและแบบใช้ซิมการ์ดที่เราสมัครเน็ตไว้ และยังมีช่อง SD card สำหรับบันทึกภาพขณะไลฟ์สด มีช่องสกรู1:4สำหรับยึดขาตั้งหรือว่าต่อ rig นะครับ YoloBox นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวขนาด 5,700 มิลลิแอมป์มาพร้อมหัวบอลขนาดเล็กสามารถนำไปต่อหัวกล้องได้ ใช้งานนอกสถานที่ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันกันต่อนะครับ วิธีเปิดเครื่อง YoloBox นะครับ จะมีปุ่มอยู่ตรงมุมขวาล่างนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ เปิดเครื่องมามันก็จะมีให้เลือกภาษานะครับ เราก็เลือกภาษาตามที่เราต้องการ แล้วก็เลือก Time Zone ให้ตรงกับที่เราอยู่นะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ใส่อีเมลที่เราต้องการจะสมัครนะครับ แต่ในที่นี้ผมได้สมัครไปแล้ว ก็แค่ใส่รหัสแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง template ไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ล็อกอิน Facebook YouTube หรือช่องทางที่เราต้องการจะไลฟ์นะครับเจ้า YoloBox นะครับ มีแอปสำหรับไลฟ์สตรีมในตัวไลฟ์ได้ทั้ง YouTube Facebook Twitch และยังสามารถไลฟ์ในแพลตฟอร์มอื่นๆ ผ่านระบบ RTMP ได้อีกด้วยครับ ในตัวแอปของมันก็ทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มวิดีโอ intro เพลงหรือภาพ overlay สำหรับที่เราจะใช้ในการไลฟ์นะครับ และก็สามารถควบคุมกล้อง 1 กล้อง 2 ได้จากตัวเครื่องเหมือนมี switcher ในตัวเลยครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าโคตรดีเลยนะครับก็คือสามารถบันทึกไลฟ์ลงใน SD card ได้ยาวๆเลยครับ เราสามารถเอาไลฟ์ที่เราบันทึกมาตัดกระชับเป็นสรุปได้อีกด้วยครับ วิธีการไลฟ์นะครับ พอเราต่อกล้องต่อไมค์หรือว่า add overlay เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มไลฟ์และเลือกช่องทางของการไลฟ์ได้เลยครับ YoloBox สามารถไลฟ์ได้ความละเอียดสูงสุดที่ 1080i นะครับ สามารถนำ YoloBox ไปต่อกับไม้กันสั่นหรือ rig เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานได้อีกด้วยครับ เรามาดูคุณภาพของการไลฟ์สดและบันทึกลงใน SD card กันนะครับ นี่เป็นภาพที่ได้จากการทดลองใช้งานไลฟ์สตรีมบนกล่อง YoloBox นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมคลองแสนแสบนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดศรีบุญเรืองนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเรือที่เราใช้ในการโดยสารนะครับ ภาพที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกล่องไลฟ์สตรีม YoloBox ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะมากๆในการใช้งานนอกสถานที่ ไม่ว่าจะใช้ในการทำรายการข่าว หรือว่าทำรายการท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องแบกของอะไรให้ยุ่งยากแล้วก็ให้ลำบากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากทดลองเล่นกล่องไลฟ์สตรีม YoloBox ตัวนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Shop ครับ เปิดทุกวันครับผม และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการทำคลิปได้ที่ช่อง Aiman Studio นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ